สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวตุลลัคนาตุลนะครับในช่วงของ ครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคม 2565 นี้นะครับเป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลในเรื่องของการย้ายดวงดาวกันก่อนนะครับที่มีผลต่อชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลเนาะ อิทธิพลของดวงดาวนะครับในการย้ายราศีจะมีดาวพุธนะครับแล้วก็ดาวอาทิตย์มี2ดวงที่มีการยกย้ายราศี ทีนี้เรามาดูอิทธิพลของดวงดาวกันเลยนะครับต่อชาวตุลลัคนาตุลมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวศุกร์เลข6ได้โคจรอยู่ที่ราศีมังกรเป็นตำแหน่งเทวีโชคนะครับอยู่ทั้ง 1-15 มีนาคมเลยทำให้ชาวตุลลัคนาตุลนั้นมีความมั่นคงมากขึ้นมีในเรื่องของการสร้างหลักปักฐานการมีในเรื่องของสิ่งที่ดีกับคนใน สังคมคนรอบข้างแล้วก็ญาติพี่น้องแต่มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอกเพราะว่าดาวประจำตัวนั้นโคจรร่วมกับดาวอังคารเป็นคู่มิตรกับดาวเสาร์ที่เป็นคู่ศัตรูมันก็จะมีความอึดอัดมีความแบบไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่มีความทุกข์ใจบ้างนะครับกับในเรื่องของญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวก็อาจจะต้องพยายามปฏิสัมพันธ์กับคนในครอบครัวน้อยลงหรือพยายามอย่าอยู่บ้านเดินทางบ่อยๆการเดินทางบ่อยๆในที่นี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะอังคารกับเสาร์เนี่ยกุมกันอยู่ในเรือนพันธุด้วยดังนั้นแล้วเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของการ ใช้ชีวิตนะครับเพราะดาวเนี่ยลุมกันอยู่ทั้งหมด4ดวง เสร็จแล้วเนี่ยดาวพุธเนี่ยจะย้ายไปวันที่2ก็จะเหลือแค่3ดวงนะครับเพราะดาวพุธจะย้ายวันที่2มีนาขึ้นไปที่ราศีกุมทำให้ยังมีดาวประจำตัวร่วมกับอังคารแล้วก็เสาร์อยู่มันก็จะมีความอึดอัดใจมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัวบ้างนะครับหรืออาจจะมีความทุกข์ใจกับในเรื่องของบ้านรถบ้างประมาณนี้ขับรถขับลาต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าอังคารกับเสาร์เนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนกับการแตกหักอะเวลามันมีอะไรที่มันแบบสัมพันธ์กันแบบนี้แล้วอยู่ในเรือนพันธุที่แปลว่า ตำแหน่งของยศยานพาหนะแล้วก็บ้านแปลว่าชาวตุลลัคนาตุลต้องขับรถขับลาต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่ตัวคุณเองนั้นใช้ชีวิตในเรื่องของไลฟ์สไตล์อย่างที่บอกว่าความสุขความสมหวังภายในบ้านเนี่ยมันมีโอกาสในทิศทางที่ดีแต่เราอาจจะมีความทุกข์ใจมีความกดดันกับคนทางบ้านบ้างมีความคิดต่างเห็นต่างบ้างวิธีแก้ก็อย่างที่บอกว่า ให้แบบย้ายที่อยู่ก็ได้หรืออาจจะต้องแบบถ้าย้ายที่อยู่มันดูลำบากและยากไปก็จะเป็นลักษณะที่ว่าเดินทางบ่อยๆแต่เดินทางบ่อยก็ต้องระมัดระวังอีกเพราะว่าอังคารเสาร์อยู่ในเรือนพันธุที่แปลว่าลดอีกเหมือนกันก็แปลว่าต้องระมัดระวังแล้วมาจากเรือน ดาว อังคารกับดาวศุกร์นะครับกลุ่มกันเนี่ยมันก็จะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของลากเรือนมรณะมาด้วย คำว่ามรณะในที่นี้มันแปลว่าลักษณะของการที่คุณอาจจะต้องมีการรีโนเวทซ่อมบ้านนะครับซ่อมรถประมาณนี้นะครับลองเช็คระยะรถหรือซื้อประกันหรืออะไรแบบนี้ทำประกันไว้ด้วยก็ดีนะครับเพราะว่าอิทธิพลของดาวมันลุมกันอยู่แบบนี้มันอาจจะทำอะไรที่มันเกิดผลแบบปุบปับทันด่วนนะแล้วมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาอย่างสมมติว่าเรามีปัญหาในเรื่องรถเราก็ต้องซ่อมรถอะเราก็ต้องเช็คระยะหน่อยเพื่อให้ที่มันจะได้แบบเขาเรียกว่า safe เนาะแล้วก็อาจจะต้องมีการ renovate บ้านมีการซ่อมบ้านบ้างอะไรประมาณนี้บ้านอาจจะมีแบบปลวกขึ้นนะครับมีแมลงมีอะไรที่มันเป็นแบบ มีผนังลอกอะไรแบบนี้มีปัญหาเรื่องหลังคารั่วอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีคล้ายๆประมาณนี้เกิดขึ้นได้ดังนั้นแล้วชาวตุลลัคนาตุลควรจะต้องระมัดระวังตรงนี้บ้างนะครับ ทีนี้เรามาดูในลักษณะของการเงินสำหรับชาวตุลกันบ้างอิทธิพลการเงินของชาวตุลคือราศีพิจิกครองด้วยดาวอังคารเลข3ได้โคจรไปอยู่ในเรือนพันธุเป็นตำแหน่งมหาอุดมหาอุดคือดาวอังคารคือดาวการเงินเนี่ยขึ้นเป็นมหาอุดอยู่ในรอบปีแปลว่าชาวตุลลัคนาตุลเนี่ยอยู่ในเรือนพันธุแปลว่าหลักทรัพย์ก้อนใหญ่แปลว่าชาวตุลลัคนาตุลจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะครับมีเงินก้อนใหญ่เข้ามามี ช่องทางในเรื่องของการหารายได้มากขึ้นมีในเรื่องของการได้รับเงินสิ่งต่างๆบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้ เหมือนกับได้สินทรัพย์ก้อนใหญ่บางคนอาจจะขายที่ดินได้บางคนอาจจะขายบ้านได้แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับหรือได้เงินกู้ก็ได้เพราะว่า ในช่วงของดาวการเงินนั้นโคจรเข้าสู่เรือนพันธุแล้วยังอยู่เป็นตำแหน่งมหาอุดด้วยคือก็จะมีการเงินที่โดดเด่นปังมากนะครับแต่มันจะมีความทุกข์ใจอยู่นิดๆในเรื่องของบางทีแล้วเราอาจจะมีเงินกู้เงินอะไรที่มันได้ก็จริงแต่เราก็อาจจะต้องไปแบบบางคนไปซื้อบ้านนะครับดาวบ้านดาวรถมันก็ทำให้เงินก้อนนั้นน่ะสูญสลายไปบ้างอะไรประมาณนี้มันก็อาจจะทำให้เกิดความเครียดนะครับเหนื่อยแล้วก็ค่อนข้างแบบซีเรียสเหมือนกันเนาะประมาณนี้นะครับ คือเงินนั้นน่ะจะอยู่ได้แต่ไม่ทนไม่นานมันก็ต้องมีแบบใช้จ่ายไปตามสิ่งที่คุณนั้นกระทำนะครับในแต่ละบุคคลเนาะบางคนซื้อรถก็ต้องผ่อนรถบางคนซื้อบ้านก็ผ่อนบ้านแบบนี้มันก็จะทำให้การเงินของคุณนั้นอาจจะแบบเข้ามาปั๊บหนึ่งก็ต้องจ่ายก็ต้องแบบหมุนเวียนออกไปแบบนี้เป็นต้นแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้เงินก้อนนะครับก็มีเงินใช้จ่ายมันก็ยังดีกว่าไม่มีเนาะดังนั้นก็ เสพแต่มุมบวกแล้วกันเนาะอะไรที่มันเป็น negative ก็ลองปรับดูถ้ามันไม่ยากจนเกินไปเนาะมันอยู่พฤติกรรมของคุณนะครับดวงดาวเป็นแค่ตัวเหมือนกับบ่งชี้นะครับว่าอนาคตของคุณจะเป็นอย่างไรถ้าคุณเลือกเส้นทางนี้คุณจะไปถึงแบบไหนส่วนคุณเลือกทางนี้คุณจะต้องมีปัญหาแบบไหนอะไรแบบนี้ครับมันเป็นไกด์ไลน์เนาะ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลของในเรื่องของการงานกันบ้างสำหรับชาวตุลอิทธิพลการงานของชาวตุลลัคนาตุลเนี่ยอย่างแรกเลยก็ต้องระมัดระวังนิดนึงแหละอย่างที่บอกว่าดาวมาชุมนุมกันอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยมันแปลว่า โดยเฉพาะใครที่ทำงานบริษัทออฟฟิศนะครับหรือทำงานร่วมกับบุคคลอื่นๆเนี่ยจะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารการทำงานร่วมกับบุคคลอื่นอะไรใดๆเนี่ยจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจาบ้างแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการแสดงทัศนคตินะครับหรืออาจจะมีความเครียดความกดดันบ้างบางสิ่งบางอย่างอันนี้ต้องอดทนต้องรอคอยสักนิดหนึ่งนะครับแล้วสถานการณ์มันก็จะยังมีแนวโน้มทิศทางที่ดีตรงที่ว่ามีดาวอาทิตย์นะครับร่วมกับดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนปุตตะปุตตะคือตำแหน่งตรีโกณ1 2 3 4 5ตรีโกณก็คือ5นับ5ไปเนี่ยมีดาวอาทิตย์พฤหัสอยู่เป็นดาวคู่มิตรใหญ่อุปถัมภ์อยู่ในเรือนปุตตะแปลว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากบุตรบริวารนะครับลูกน้องดีลูกน้องแบบพาเราไปสู่สิ่งที่ดีกว่าลูกน้องเป็นหูเป็นตาให้เราลูกน้องเข้าขากับเราดีลูกน้องค่อนข้างที่จะแบบ เหมือนใส่ใจดูแลกับตัวเราดีนะครับหรือมีอะไรในสิ่งที่ดีแต่เราก็ต้องแก้ไขปัญหาช่วยลูกน้องนิดนึงเพราะดาวอลีนั้นเข้ามาอยู่ในเรือนปุตตะด้วยมันแปลว่าบางทีแล้วเราก็ต้องไปช่วยเหลือลูกน้องแต่ลูกน้องก็จะตอบแทนช่วยเหลือเราดีนะครับประมาณนั้นเพราะเป็นตำแหน่งราชเกณฑ์เพราะว่าลูกน้องเนี่ยจะค่อนข้างมีความคิดดีนะครับหรือว่ามีสร้างผลงานโดดเด่นนะครับทำให้เรามีหน้ามีตาร่วมไปกับ บุตรบริวารตรงนั้นด้วยนะครับได้รับอานิสงส์ตามไปแบบนี้แล้วก็มีการได้รับอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือเป็นเจ้านายสิ่งต่างๆจะได้รับความนิยมชมชอบที่ดีนะครับสำหรับชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลมีโอกาสต่อยอดการพัฒนามีการวางแผนนะครับในเรื่องของการครีเอทีฟต่างๆนะจะประสบความสำเร็จนะครับมี mindset มีการงานมีความคิดต่างๆนั้นต่อยอดที่ดีมากๆเลยและถ้าเกิดใครที่ต้องการเริ่มต้นงานใหม่ก็จะประสบความสำเร็จดีด้วยนะครับแล้วก็ใครทำงานในลักษณะของการแก้ไขต่างๆการวางแผนต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างจะประสบความสำเร็จในทิศทางที่ดีมากมีลูกน้องดีมีเจ้านายดีไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วนะครับกับการทำงานถูกไหมครับดังนั้นก็สู้ๆนะครับสำหรับชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลเนาะ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลของ ดาวความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวตุลกันบ้าง อิทธิพลชาวตุลลัคนาตุลมีดาวความรักคืออังคารราศีเมษโคจรเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนพันธุ แปลว่าชาวตุลลัคนาตุลเนี่ยจะมีคู่ครองคนรักนั้นค่อนข้างที่จะมี แนวโน้มทิศทางที่ดีในเรื่องของการได้ชื่อเสียงตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์มีโอกาสที่คู่ครองคนรักของเราจะประสบความสำเร็จมากขึ้นแต่เรากลับมีความกดดันกับในเรื่องของคนในครอบครัวของคู่ครองคนรักเพราะดาวคู่ครองเนี่ยโคจรเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนพันธุร่วมกับดาวเสาร์มันคือความกดดันมันคือความขัดแย้งโดยเฉพาะจะต้องมีญาติพี่น้องนะครับของครอบครัวเขาหรือครอบครัวเรารู้สึกว่าเขาจะไม่ค่อยชอบคนในครอบครัวของเราหรือเราไม่ชอบครอบหรือคนในครอบครัวของเราไม่ชอบ แฟนของเรามันอาจจะมีกรณีที่สับกันแบบนี้ได้รู้แต่ว่ามันจะต้องมีปัญหากับคนในครอบครัวไม่ฝ่ายเขาก็ฝ่ายเราอะที่ไม่ชอบกันอะประมาณนั้นแล้วมันทำให้อิทธิพลของความกดดันเนี้ยเข้ามามีปัญหากับคนในความรักของเราเช่นบางทีแล้วครอบครัวของเขาอาจจะกดดันเราแล้วทำให้เขาอะนะครับคนที่เป็นแฟนเราเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกท้อใจรู้สึกไม่อยากไปต่อหรือรู้สึกมีปากมีเสียงกับเราเพราะว่าเราถูกกดดันแล้วเขาก็กดดันเราอีกครั้งหนึ่งมันเลยทำให้ความรู้สึกแบบตัวคุณเองต้องแบกรับกับปัญหาเพราะดาวประจำตัวของคุณร่วมกันวิบากกรรมกับคู่ครองคนรักพอดีเลยมันแปลว่าคุณก็โดนเขาก็โดนดังนั้นแล้วต่างคนต่างโดนไปพร้อมๆกันแต่ฟังแบบนี้อย่าเพิ่งจิตตกนะครับอย่าเพิ่งจิตตก เพราะว่าช่วงจังหวะเนี้ยที่มันเจอเนี่ยจะอยู่จนถึงมีนาคมหลังจากนั้นจะค่อยๆคลี่คลายไปประมาณเดือนครึ่งคุณต้องพยายามประคองความรู้สึกสิ่งต่างๆต้องขจัด mindset ที่ติดลบไปเขาพูดอะไรเขาทำอะไรให้กำลังใจ แฟนของเราเยอะๆทั้งที่ตัวเองอาจจะเจ็บ แต่เราก็ต้องพยายามให้กำลังใจเพราะคุณรู้แล้วว่าดวงของคุณเป็นแบบนี้เราก็ต้องยอมรับเราก็ต้องพยายามเข้มแข็งเราต้องพยายามให้กำลังใจกับแฟนของเราให้มากๆนะครับว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปฉันจะพยายามทำดีที่สุดแล้วก็พยายามอย่าติดต่อกับญาติพี่น้องนะครับมากเกินไปถ้าเป็นไปได้อย่าเพิ่งเปิดตัวก็ดีเพราะการที่คุณเปิดตัวปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เป็นประเด็นกับในเรื่องของคนในครอบครัวของเขาหรือครอบครัวของเรามันอาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่มีความรู้สึกที่ไม่ดีกับในเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องมีปัญหามีปากเสียงมีการทะเลาะกันเราอาจจะทำให้เหมือนแบบความรักของเรามันดูไม่ราบรื่นแต่อย่างที่บอกนะเดือนครึ่ง ก็พยายามค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆมีแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นในช่วงเมษายนพยายามอดทนอดกลั้นไปให้ได้เพราะว่าถ้าเกิดคุณมีปัญหามีโอกาสเลิกสูง นะครับเพราะดาวประจำความรักเนี่ยร่วมกับดาวเสาร์เนี่ยนะครับมันอยู่ในตำแหน่งที่เบียนลัคนาด้วยเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ มีปัญหามากอยู่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยที่พยากรณ์เนี่ยไม่ใช่ว่าพยากรณ์ร้ายให้คุณนะมาตื่นตระหนกนะ อยากให้คุณเตรียมรับ อยากให้คุณนะพยายามหาทางป้องกัน พยายามแบบสอดส่องดูแล พยายามให้กำลังใจกันและกันนะครับ แล้วก็พยายามอย่าเพิ่งโทษกัน พยายามแบบประนีประนอมคุยกันด้วยสติในการแก้ไขปัญหา เพราะว่าดาวประจำพระฤหัสบดีเนี่ยโคจรเข้าไปสู่เรือนปุตตะอยู่แล้ว มันเป็นเรือนแห่งความคิดนะครับ สติปัญญา ถ้าคุณใช้ความคิดใช้สติปัญญาเนี่ย มันจะทำให้ตัวคุณเนี่ยอย่างน้อยก็เจ็บน้อยลงหรือไม่เจ็บเลยก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณคิดได้มากแค่ไหน ปลงตกมากแค่ไหน แล้วค่อยๆแก้ปัญหาได้มากแค่ไหนนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลมากๆนะครับ ก็พยายามคิดให้มากๆ ไตร่ตรองให้มากๆ สู้ๆนะครับ เดี๋ยวทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ